สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast Our History ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามฟังกันมาตลอด ขอบคุณผู้ฟังหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังในตอนนี้เป็นตอนแรก แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสผมได้ทำรายการนี้ หัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ ทำไมผมถึงชอบหนัง Jurassic World มากกว่า Jurassic Park นะครับ หัวข้ออาจจะแบบยาวนิดนึง คิดว่าป่านนี้เนี่ยหลายคนก็น่าจะได้รับชม Jurassic World ภาคสุดท้ายในโรงแล้ว หมายถึงคนที่ตั้งใจจะไปดูตั้งแต่แรกนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกไหมครับว่ามันห่วยจริงๆนะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับแหละนะครับว่า Jurassic World ภาค 3 เนี่ยเป็นหนังที่แย่ค่อนข้างมากเลยนะครับนะขนาดผมเองเนี่ยเป็นแฟนแบบซีรีส์ชุดนี้ดูมาตั้งแต่แบบ Jurassic Park ภาคแรกดูมาครบ 6 ภาคในโรงนะครับ Jurassic Park เนี่ยน่าจะเป็นหนังเรื่องแรกๆเลยที่ทำให้ผมเริ่มเข้าโรงหนังนะครับฉะนั้นผมก็จะผูกพันกับหนังชุดนี้ค่อนข้างมาก ทีนี้เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่า Jurassic World 3เนี่ยมันเป็นหนังที่ค่อนข้างแย่ นะครับแล้วพอผมได้ไปอ่านบทวิจารณ์หรือว่าได้ไปดูปฏิกิริยาของยูทูบเบอร์หรือหลายคนเนี่ยมันก็เริ่มมีคนออกมาพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่า Jurassic World 3เนี่ยมันแย่อย่างเดียวแต่คือหนังชุด Jurassic World เนี่ยนะครับซึ่งออกมาตั้งแต่ปี 2015 Jurassic World ภาคแรกต่อมา Fallen Kingdom แล้วก็มา Dominion เนี่ยมันเป็นหนังที่แย่ตั้งแต่แรกแล้วฉันก็ไม่ต้องแปลกที่หนังภาคนี้สุดท้ายแล้วมันจะแย่ที่สุดนะซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นปฏิกิริยาทำนองเดียวกับตอนที่ Rise of Skywalker หรือว่า Star Wars ภาค 9 ซึ่งเป็นภาคสุดท้ายออกมาแล้วก็แย่มากๆเนี่ยนะครับคนก็จะเริ่มเหมือนกับรีโทรมองย้อนกลับไปแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย Star Wars เนี่ยถ้าไม่นับ3ภาคแรกเนี่ยก็ไม่มีดีเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ผมว่ามันก็เกินไปนิดนึงนะครับอย่างกรณีไม่ว่าจะเป็นของ Star Wars หรือว่าที่เราจะพูดถึง Jurassic World ในวันนี้ก็ตามนะประเด็นของผมที่อยากจะพูดถึงในวันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ย Jurassic World ไตรภาคเนี่ยนะครับนับแต่ภาคแรกเนี่ยจริงมันเป็นหนังที่ผมว่าดีมากๆนะครับมันมีประเด็นที่น่าสนใจมากแล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่ผมว่ามันดีกว่า Jurassic Park เวอร์ชั่นแรกเริ่มซะอีก ย้อนกลับไปนิดนึงละกันนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้รู้มากนะครับก็คือว่า Jurassic Park ภาค1นะครับมันเป็นหนังในปี 1993 นะครับกำกับโดยผู้กำกับฮอลลีวูดที่ดังมากก็คือสตีเฟน สปิลเบิร์กแล้วก็มาจากนักเขียนที่ก็ดังเหมือนกันก็คือไมเคิลคริสตัน นะครับหนังเรื่องนี้ดังมากถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นมันแบบ กลายเป็นหนังที่แบบว่าทำรายได้มากที่สุดในแบบรายได้รวมกันทั่วโลกเนี่ยมากที่สุดในประวัติศาสตร์อยู่ช่วงหนึ่งเลย นะครับส่วนตัวเรื่องเนี่ยจริงๆหลายคนก็น่าจะรู้เนาะแต่ว่าผมขอทวนแล้วกัน นะครับมันก็คือเหมือนมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไปเก็บเอาเหมือนกับซากยุงนะครับที่อยู่ในแท่งอำพันก็คือแท่งยางแล้วก็ยุงตัวนี้มันเป็นยุงที่มีชีวิตอยู่ในช่วงตั้งแต่ยุคแบบจูราสสิกยุคครีเทเชียสนะแล้วพอแบบว่าดูดเอาเลือดยุงออกมาเนี่ยก็เจอกับ DNA ของไดโนเสาร์แล้วเขาก็เอา DNA ของไดโนเสาร์เนี่ยมาโคลนนิ่งแล้วก็ผสมจนสามารถเกิดมาเป็นไดโนเสาร์จริงๆได้ตัวมหาเศรษฐีเนี่ยที่เหมือนกับให้เงินสนับสนุนโปรเจกต์นี้เนี่ยก็คือจอห์นแฮมมอนด์จอห์นแฮมมอนด์เนี่ยก็อยากที่จะสร้างเหมือนกับเป็นสวนสนุกนะครับเรียกว่า Jurassic Park ขึ้นมาก็คือไปซื้อเกาะไปเช่าเกาะอยู่เกาะหนึ่งแล้วก็เอาไดโนเสาร์เนี่ยมาปล่อยในเกาะนี้นะครับก็ไม่ได้ปล่อยจริงๆนะก็ทำกรงทำอะไรเป็นกรงไฟฟ้าเพื่อควบคุมไดโนเสาร์นะครับแล้วก็ตั้งใจจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาท่องเที่ยวที่เกาะนี้ แต่ว่าไม่ทันได้เปิดเนี่ยนะครับมันก็เกิดเรื่องยุ่งยากขึ้นก็คือเหมือนกับมีพนักงานดูแลเกาะคนหนึ่งเนี่ยถูกไดโนเสาร์เขมือบไปนะครับคนก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเกาะนี้มันดีไหมไม่ดีหรืออะไรยังไงนะครับจอห์นแฮมมอนด์ก็เลยต้องเหมือนกับไปจ้างเอาเหมือนกับเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับผู้เชี่ยวชาญเรื่องไดโนเสาร์แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ดังๆใน field นี้นะครับมาเหมือนกับมาตรวจสอบสวนอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเปิดจริงๆได้ นะแล้วก็พอนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนั้นมาเนี่ยพวกนั้นก็คือพวกพระเอกนะครับมันก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นก็คือมีคนที่แบบอยากจะขโมย DNA ไดโนเสาร์ ไปให้บริษัทคู่แข่งนะครับเขาก็แบบทำเหมือนแบบปิดรั้วไฟฟ้าอะไรไดโนเสาร์มันก็หลุดออกมานะครับมันก็เลยเป็นแบบมหากาพย์วิ่งหนีไดโนเสาร์แบบหลบอยู่ในเกาะแล้วก็ต้องพยายามหนีออกมาจากเกาะให้ได้ สารหรือว่าประเด็นสำคัญของหนังชุด Jurassic Park เลยโดยเฉพาะในภาคแรกก็คือไดโนเสาร์เป็นความผิดพลาดนะครับเพราะว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเหมือนกับยโสโอหังเกินไปพยายามทำตัวเลียนแบบพระเจ้านะมันสามารถที่จะสร้างไดโนเสาร์ขึ้นมาได้แต่ก็ไม่เคยถามตัวเองว่าแล้วควรทำไหมนะครับแค่สิ่งหนึ่งเนี่ยมันสามารถทำได้ไม่ได้แปลว่าเราควรจะทำมันขึ้นมานะครับมันก็เลยทำให้เกิดแบบว่าวินาศกรรมขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในหนังเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นบทลงโทษอะไรสักอย่างตรงนี้ ประเด็นตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นเวอร์ชันหนังสือจะชัดยิ่งกว่านี้อีกนะเพราะว่าในเวอร์ชันหนังสือของไมเคิลคริสตันเนี่ยพอตอนจบเรื่องเนี่ยนักวิทยาศาสตร์พวกพระเอกเนี่ยหนีออกมาจากเกาะเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ส่งเหมือนกับแบบว่ากองทัพอากาศเนี่ยมาทิ้ง bomb ทำลายแบบฆ่าไดโนเสาร์ทั้งเกาะทิ้งเลยนะครับเพราะว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันคือความผิดพลาดนะครับก็ต้องถูกฆ่าทิ้งไป อันนี้ก็เป็น message ของหนังนะครับแล้วก็ต่อมาในภาค2ภาค3ด้วย แต่ถ้าเรามานั่งคิดจริงๆผมคิดว่า message ตรงนี้มันขัดแย้งกันอยู่มากๆเลยก็คือว่าคนที่มาดูหนัง Jurassic Park เนี่ยก็มาดูเพราะมาอยากดูไดโนเสาร์ใช่ไหมครับในฉากแรกที่ไดโนเสาร์โผล่มาเต็มๆใน Jurassic Park เนี่ยตัวนั้นน่าจะเป็น Brachiosaurus นะครับมันก็จะเป็นฉากที่แบบถ่ายกล้องได้ออกมายิ่งใหญ่มากคือดนตรีเนี่ยมันก็จะมีแบบ Jurassic Park theme ออกมาคือดูยังไงเนี่ยมันก็เป็นฉากที่บิวมาเพื่อให้คนเนี่ยรู้สึกชอบไดโนเสาร์ชัดๆนะครับแต่ว่าหนังก็ยังมาบอกว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันเป็นความผิดพลาดอีก นะหรือแม้แต่ตัวไมเคิลคริสตันเองเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าสารของหนังสือเนี่ยมันจะแรงกว่านะครับพอหนัง Jurassic Park ภาคแรกประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็เขียนนิยายภาค 2 ออกมานะครับก็คือ The Lost World นะชื่อเหมือนกับภาค 2 เวอร์ชันหนังแต่ว่าเนื้อเรื่องจะต่างกันนิดนึงคือในหนังสือภาค2เนี่ยคือเกาะจริงๆมันถูกทำลายไปแล้วใช่ไหมครับแต่มันก็มีออกมาบอกว่าจริงๆมันยังมีอีกเกาะหนึ่งนะที่มันเป็นที่แพร่พันธุ์ไดโนเสาร์จริงๆไอ้เกาะแรกเนี่ยเกาะ Jurassic Park เนี่ยมันเหมือนเป็นแค่สวนสนุกเฉยๆนะครับพวกพระเอกในภาค2เนี่ยก็ต้องไปผจญภัยในเกาะนั้นนะมันก็จะเห็นว่ามันก็มีความขัดแย้งบางอย่างแหละคือแบบคุณบอกว่าไดโนเสาร์คือความผิดพลาดคุณบอกว่านักวิทยาศาสตร์ไม่สมควรทำสิ่งนี้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็เหมือนกับพยายามขายหนังหรือขายหนังสือชุดนี้เนี่ยด้วยการเอาไดโนเสาร์เนี่ยมาให้คนดูนะครับ หนัง Jurassic Park เนี่ยก็ทำออกมาทั้งหมด 3 ภาคในภาคสุดท้ายก็คือ Jurassic Park 3เนี่ยเป็นหนังออกมาในปี 2001 นะครับ2ภาคแรกเนี่ยสปิลเบิร์กกำกับภาค 3 ผมจำไม่ได้แล้วว่าใครกำกับนะครับถ้าจำไม่ผิดโจจอห์นสตันนะครับผมอาจจะจำผิดได้นี่ต้องขอโทษด้วยนะแล้วก็เหมือนกับมันก็ทำเงินได้พอสมควรแหละแต่คนก็ยอมรับแล้วแหละว่าหนังมันเฝือแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยคนก็ไม่ได้ตื่นเต้นกับไดโนเสาร์แล้วหนังก็แบบหายสาบสูญไปเป็นเวลาเกือบ14 ปีเลยจนมาหนังไตรภาคชุดใหม่นะครับที่เริ่มต้นที่ Jurassic World ในปี 2015 นะ Jurassic World เนี่ยมันมีความน่าสนใจอย่างก็คือว่ามันทำเหมือนกับว่าเวลาในหนังเนี่ยมันก็ผ่านมา 14 ปีจริงๆ ในช่วง 14 ปีที่ผ่านไปเนี่ยก็มีนักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับมีเศรษฐีอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็พยายามที่จะสร้าง Jurassic Park ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและหนนี้เนี่ยเขาก็ทำได้สำเร็จนะครับก็ไปสร้างขึ้นมาอีกเกาะหนึ่งแล้วก็เปิดเป็นเกาะไดโนเสาร์อีกเกาะหนึ่งเลยทำให้ใหญ่กว่าเดิมชื่อว่า Jurassic World นะแล้วก็ในครึ่งชั่วโมงแรกของเรื่องเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยก็คือเราจะเห็นว่าสวนตอนนี้สวนมันเปิดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจริงๆแล้วก็ดูเหมือนแบบมีการแบบทำกำไรอะไรอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูในสวนเนี่ยมันจะน่าเที่ยวมากๆคือ ความรู้สึกของผมเนี่ยที่ดูมาตั้งแต่ Jurassic Park 1เนี่ยผมจะชอบ Jurassic World 1 ช่วงแรกมากที่สุดเลยนะครับช่วง 30 นาทีแรกคือมันดูแล้วมันอยากเที่ยวอะนะเราจะเห็นว่าคนเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันกับไดโนเสาร์ได้มันมีการจัดการที่ดีมันมีสวนน้ำให้แบบว่าคนเข้าไปนั่งแล้วก็แบบว่าดูแบบว่าคนเนี่ยแบบให้อาหารแบบไดโนเสาร์ยักษ์โมซาซอร์นะครับแล้วก็มีเหมือนกับเป็นสวนเด็กๆที่แบบว่าสวนอนุบาลไดโนเสาร์ให้เด็กๆเนี่ยไปเล่นกับลูกไดโนเสาร์นะครับมันก็จะดูน่ารักมากคือดูแล้วแบบโอ๊ยอยากเที่ยวมากๆความรู้สึกผมเนี่ยตอนที่ดู Jurassic World 1 ครั้งแรกในเฉพาะ 30 นาทีแรกเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่าแบบทุกอย่างที่พูดถึงมาใน Jurassic Park มัน bullshit ทั้งนั้นน่ะคือมันเป็นเรื่องตอแหล คือไม่มีใครคิดว่าไดโนเสาร์คือความผิดพลาดหรอกคือจริงๆแล้วเนี่ยนี่แหละสิ่งที่เราอยากเห็นกันมากกว่าคือเราอยากเห็น Jurassic Park ประสบความสำเร็จเราอยากเห็น Jurassic World ขึ้นมา นะครับเราอยากเห็นสวนที่คนเนี่ยสามารถไปเที่ยวไปเจอไปเห็นไดโนเสาร์ได้จริงๆเพราะว่าคนเนี่ยชอบไดโนเสาร์นะครับอันนี้มันก็เป็นประเด็นอีกอย่างหนึ่งที่มันน่าสนใจเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่บางคนหรือว่าคนจำนวนมากเนี่ยถ้ามีไดโนเสาร์เราก็อยากเห็นอยากที่จะไปแบบวีดวายนะครับถ้ามันมีการจัดการที่ดีแล้วกันซึ่งผมว่าไอ้ message ตรงนี้มันมาชัดตั้งแต่30นาทีแรกของ Jurassic World เลยคือคนเนี่ยชอบไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดูหนังแบบนั้นทั้งเรื่องผมก็ดูได้ดูแบบดูหนังแบบไม่เป็นสารคดี Jurassic World ไม่ต้องมีแบบว่าความตื่นเต้นไม่ต้องมีอะไรเลยนั่งแบบนั่งถ่ายนั่งดูไดโนเสาร์ไปเรื่อยๆนะแต่ก็แน่นอนว่าหนังมันไม่ใช่แบบนั้นเนาะมันเป็นหนังแอคชั่นนะครับสุดท้ายก็ต้องมีไดโนเสาร์เนี่ยหลุดออกมาแล้วก็ก่อความวุ่นวายแล้วก็ต้องมีคนพยายามอพยพออกจากเกาะ นะแต่ทีนี้จุดหนึ่งที่มันก็น่าสนใจดีของ Jurassic World ก็คือเราจะเห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยที่มันไม่ใช่เทคโนโลยีไดโนเสาร์แล้วกันนะครับเทคโนโลยีต่างๆมันพัฒนาไปจนว่าต่อให้ไดโนเสาร์หลุดออกมาเอาจริงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก นะครับถ้าตามเรื่องเนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตจากไดโนเสาร์เลยนะครับคนเดียวที่เสียชีวิตจากไดโนเสาร์ที่หลุดออกมาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นพนักงานของตัว Jurassic World เองแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับอันนี้ถ้าเราพูดถึงไดโนเสาร์หลุดออกมานะครับแต่ทีนี้เนี่ยในหนังภาคนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่แบบว่านักวิทยาศาสตร์สร้างขึ้นมาก็คือ มันไม่ใช่ไดโนเสาร์จริงๆมันเป็นไดโนเสาร์ตัดต่อพันธุกรรมนะครับมันจะชื่อว่าแบบ Indominus Rex ก็คือเอาแบบไดโนเสาร์หลายๆพันเนี่ยเอามารวมกันสร้างไดโนเสาร์ที่แบบว่าน่ากลัวที่สุดขึ้นมาซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสร้างขึ้นมาทำไม นะครับซึ่งแต่ว่าพอไอ้ตัว Indominus Rex เนี่ยมันหลุดออกมาไอ้ตัวนี้แหละมันก็จะไปไล่แบบว่ากินไล่งับพวกพนักงานพวกคนที่อยู่ใน Jurassic World นะแล้วก็แบบไปกินไปฆ่าไดโนเสาร์ด้วยกันเองด้วยคือแบบถูกเซตมาแบบเป็นผู้ร้ายประจำภาคนี้เลย นะและตอนจบของเรื่องเนี่ยมันก็จะเห็นว่าตัว Indominus Rex เนี่ยก็ต้องมาสู้กับเหมือนกับเป็นไดโนเสาร์ที่เป็นพระเอกเป็นแบบเป็นโลโก้หลักของหนังชุดนี้ก็คือตัว T-Rex Tyrannosaurus แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทั้งไอไดโนเสาร์คลาสสิกต่างๆไม่ว่าจะเป็น T-Rex นะครับ Velociraptor ซึ่งจริงไม่ใช่จริงๆมันเป็น Utahraptor แล้วก็ Mosasaur เนี่ยก็ร่วมมือกันจนแบบว่า มันฟังดูการ์ตูนนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่ามันไปสู้กันจนมันสามารถจัดการกับ Indominus Rex ได้ โอเคตัดความการ์ตูนของมันออกไปก่อนละกันนะครับแต่ผมคิดว่าสารอย่างหนึ่งที่มันเขียนอยู่ใน Jurassic World ก็คือคุณทำไดโนเสาร์ได้นะครับแต่คุณต้องขีดเส้นเอาไว้ว่าเราจะไม่แบบว่าสร้างตัวประหลาดหรือว่าตัดต่อพันธุกรรมให้มันเกินเหตุขึ้นมานะอันนี้จริงๆมันก็กำกวมอยู่แหละนะเพราะต่อให้เป็นไดโนเสาร์ธรรมดาเนี่ยคือตามเรื่องเลยเนี่ยเราดึงเอา DNA ของยุงออกมาเนี่ยใน DNA มันก็จะมีแบบมีส่วนที่มันเสียหายส่วนที่มันเป็นช่องว่างนะครับตามเรื่องคือเขาก็ต้องไปเอา DNA ของแบบกบหรือว่าของสัตว์เลื้อยคลานอะไรเนี่ยมาปิดแปะๆไอ้ส่วนที่มันหายไปตรงนั้นนะครับฉะนั้นทุกตัวมันก็เป็นสัตว์ตัดต่อพันธุกรรมทั้งนั้นแหละนะครับแต่ว่าอย่างน้อยตาม logic ของเรื่องแล้วกันเราจะรู้สึกว่าไอ้ตัว Indominus Rex เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันแบบขีดเส้นเอาไว้ว่าเราไม่ควรทำไปตรงนั้นแต่อะไรที่มันก่อนหน้านั้นเนี่ยเราสามารถทำได้ นะทีนี้พอถึงภาค2นะครับภาค 2 ของ Jurassic World Fallen Kingdom เนี่ยอันเนี้ยเปิดมาเลยก็คือว่าสวนไดโนเสาร์ Jurassic World เนี่ยมันกำลังจะถูกทำลายนะครับเพราะว่ามันมีเหมือนกับเป็นภูเขาไฟที่มันมาระเบิดตรงนั้น ก็ไม่รู้ <laughs> ไปสร้างสวนอะไรบนเกาะที่มันมีภูเขาไฟขนาดนั้นนะซึ่งเปิดฉากมาเนี่ยคนก็เถียงกันว่าควรจะช่วยไดโนเสาร์ไหมคือตอนนั้นเนี่ยสวนมันปิดไปแล้วนะครับหลังจากความวุ่นวายในภาคแรกเนี่ยก็ไม่มีใครไปเที่ยวแล้วนะมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วคนก็แบบถามว่าเอ๊ะจะรักษาไดโนเสาร์ไหมจะช่วยพวกมันออกมาไหม นะแล้วมันก็จะมีตัวละครเอียนมัลคอมนะครับซึ่งเป็นตัวละครมาตั้งแต่ Jurassic Park ภาคแรกแล้ว คือเอียนมัลคอมเนี่ยตลอดทั้งเรื่องเลยเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแบบเป็น voice of reason เนี่ยเป็นคนที่มาออกว่าเนี่ยมาพูดว่าไดโนเสาร์มันไม่ดีนะไดโนเสาร์มันคือความผิดพลาดนักวิทยาศาสตร์ไม่ควรที่จะทำแบบนี้นะครับซึ่งเอียนมัลคอมเนี่ยก็จะมาพูดในฉากเปิดของ Fallen Kingdom ว่า ถ้ามันเป็นประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า คือถ้าเกิดแบบว่าดูดีๆภูเขาไฟมันจะระเบิดทำลายไดโนเสาร์เนี่ยเราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปแบบนั้นนะครับคือถ้าพูดแบบแรงๆคือปล่อยพวกมันตายห่าให้หมดนะซึ่งเขาก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นตรงๆหรอกนะครับแต่มันก็เป็น message ที่มันออกมานะซึ่งจริงๆ อันเนี้ยมันเป็น message มาตั้งแต่ Jurassic Park ภาคแรกๆ 3 ภาคแรกเลย ก็คือไดโนเสาร์เป็นความผิดพลาดนะครับถ้ามีโอกาสทำให้พวกมันตายไปให้หมดได้เราก็ควรทำนะแต่สุดท้ายเนี่ยหนังมันก็ไม่ไปทางนั้นใช่ไหมยังไงมันก็เป็นหนังอะเนาะพวกพระเอกก็ต้องแบบว่าไปช่วยไดโนเสาร์ออกมาจากไอ้เกาะ Jurassic World แล้วก็ใน Fallen Kingdom เนี่ยก็ยังสร้างตัวละครขึ้นมาตัวหนึ่งที่ก็น่าสนใจแล้วผมว่ามันมาย้ำประเด็นตรงนี้มากๆ ก็คือเป็นเด็กผู้หญิงชื่อว่าเมซี่นะครับประวัติของเมซี่เนี่ยค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงก็คือมันมีมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่เคยร่วมงานกับจอห์นแฮมมอนด์มาก่อนนะครับซึ่งมหาเศรษฐีคนนั้นเนี่ยเขาก็มีลูกสาว แล้วพอลูกสาวเขาตายเนี่ยเขาก็แบบทำใจไม่ได้เขาก็เลยใช้เทคโนโลยีการสร้างไดโนเสาร์เนี่ยโคลนสร้างลูกสาวเขาขึ้นมาอีกคนหนึ่งแล้วก็บอกว่าเป็นหลานสาวนะครับเรื่องมันก็ซับซ้อนนิดนึงแล้วก็คนเนี่ยจะไม่ชอบตัวละครเมซี่กันเยอะมากเพราะรู้สึกว่ามันแบบมันเกินเส้นมันดูเวอร์มันดูเป็นอะไรเป็นการ์ตูนไปแล้ว แต่ผมชอบนะครับแล้วผมคิดว่าเมซี่เนี่ยมันก็มาตอกย้ำประเด็นบางอย่างว่า ถ้าเราจะปฏิเสธทุกอย่างที่ผิดธรรมชาติเนี่ย ทำไมเราก็จะต้องแบบปล่อยให้แบบเมซี่ตายหรือว่าฆ่าเด็กผู้หญิงคนนี้ทิ้งด้วยอย่างนั้นใช่ไหมนะครับซึ่งแน่นอนว่าหนังมันก็ไม่ได้ไปทางนั้นนะครับสุดท้ายเมซี่ก็รอดมาได้จนมาอยู่ในภาค 3 ทั้งหมดเนี้ยอยากจะพูดถึงว่าผมคิดว่าช่วงเวลา 14 ปีที่มันเป็น gap ระหว่างจูราสสิกไตรภาคทั้งสองภาค หรือถ้าเรานับรวมกันจริงๆเนี่ยปีหน้าเนี่ยมันจะครบ 30 ปี Jurassic Park 1แล้ว นะครับคือโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากๆหนัง Jurassic Park 1เนี่ยมันออกมาในปี 90 นะครับซึ่งมันเป็นยุคที่คนก็ยังพูดถึงแบบความยโสโอหังของนักวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์มันก่อภัยให้กับมนุษย์โลกอะไรแบบนี้บ้าง แต่พอเวลาผ่านไป 10-20 ปีเนี่ยผมว่าโลกมันเปลี่ยนไปมากๆนะครับปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโลกยุค post truth มันเป็นโลกยุคของคนที่ต่อให้เอาความจริงทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาฟาดใส่หน้า หรือเอาสิ่งที่มันมีหลักฐานมาฉันก็จะไม่เชื่ออย่างเดียวนะครับมันมีทั้งกลุ่ม anti vaxxer นะครับคนที่ไม่ชอบการฉีดวัคซีน มี global warmer denier คนที่ไม่เชื่อว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง หรือว่ากลุ่มคนที่เชื่อว่าโลกแบน นะครับคือวิทยาศาสตร์เนี่ยมันถูกปฏิเสธโดยคนกลุ่มนี้แล้วคนกลุ่มนี้ก็ไม่ใช่แค่ปฏิเสธวิทยาศาสตร์อย่างเดียวเขาก็จะมี agenda ทางการเมืองบางอย่างคือมันสัมพันธ์กันด้วย นะครับคือในยุคที่คนไม่ศรัทธาในวิทยาศาสตร์แล้วหรือว่าลดความศรัทธาในวิทยาศาสตร์ลงเนี่ย สิ่งที่มันงอกเงยขึ้นมามันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับคือถ้าใช้ภาษาของ Jurassic Park ภาคหนึ่งก็คือว่าถ้านักวิทยาศาสตร์เนี่ยลดความยโสโอหังลงถ้านักวิทยาศาสตร์เงียบเสียงลงเนี่ยสิ่งที่มันดังขึ้นมาแทนมันจะไม่ใช่ความถูกต้องมันจะไม่ใช่ความดีงามนะครับมันจะเป็นสิ่งที่แบบว่าเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมอีกนะผมเลยคิดว่าหนัง Jurassic World ที่มันสร้างขึ้นมาในยุคนี้เนี่ยมันเลยพยายามบอกว่าเฮ้ยวิทยาศาสตร์ทำได้นะครับเราต้องแบบนักวิทยาศาสตร์จะต้องมั่นใจในตัวเองและต้องพยายามสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกต่อไปเพียงแต่ก็อาจจะต้องขีดเส้นตรงนู้นตรงนี้ตามความเหมาะสมก็ว่ากันไปเป็นแต่ละกรณี นะครับซึ่งจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามอันนี้ก็เป็นประเด็นไว้ถกเถียงไว้คุยกันบันหลังได้แต่ผมรู้สึกว่าไอ้การที่หนังมันพูดถึงสิ่งที่มันตรงข้ามกับหนังไตรภาคชุดแรกของตัวมันเองเลยนะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นแมสเสจที่มันทันสมัยตามโลกมากๆเนี่ยมันทำให้ผมคิดว่าหนังไตรภาค Jurassic World เนี่ยจริงแล้วมันเป็นหนังที่ดีมากๆเลย นะครับแต่ภาค3มันก็ห่วยจริงๆแหละมันก็น่าเสียดายนะครับคือถ้าภาค3มันพอไปวัดไปวาได้หน่อยเนี่ยมันก็คงจะทำให้อะไรหลายอย่างในหนังทั้งตัว message ทั้งตัวอะไรมัน strong กว่านี้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ก็อยากจะฝากไว้เท่านี้ละกันสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณครับ